คาริคเก็บ เก้า แต้มเต็มจากการชนะรวดติดต่อกัน สาม นัดนะครับทำสถิติขึ้นไปทาบกับโซชาและมูรินโญ่เรียบร้อยแล้วครับ พวกเขาทำได้อย่างไรครับ มีปัจจัยอะไรบ้าง มาหาคำตอบไปพร้อมกันในเกมเองละเลงข่าวครับ
ข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag อร่อยเข้มเต็มซอง
อย่างแรกต้องบอกก่อนนะครับว่าแท็กติกของคาริคที่จะพูดในเกมนี้เนี่ยจะเน้นเกมที่พบกับฟูลแลมเป็นหลัก หากเพื่อนคนไหนอยากฟังแท็กติกของคาริคในเกมที่พบกับซิตี้เนี่ยกดที่มุมขวาบนได้เลยนะครับและเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับมาเริ่มที่ประเด็นแรกกันดีกว่า แผนการเล่นต้องปรับใหม่หลังไม่มีแพทริกเดอร์กูครับอย่างที่รู้กันดีครับยูไนเต็ดในมือของคาริคนั้นคือทีมที่ถนัดในการเล่นในแท็กติกตั้งรับและรอสวนกลับ แบบที่เราเห็นคาริคเลือกใช้แท็กติกนี้ในเกมที่ตัวพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้และอาร์เซนอลซึ่งหัวใจของการเล่นเกมโต้กลับแบบนี้ครับก็คือปีกกึ่งวิงแบ็กทั้งฝั่งซ้ายและขวา มันจะเป็นอามัดเดียโลหรือว่าแพทริกดอกูที่จำเป็นจะต้องมีส่วนร่วมในการเล่นทั้งเกมรับและเกมรุกครับโดยหน้าที่ของพวกเขาครับคือคนที่มีส่วน transition จากเกมรับของทีมเป็นการเล่นเกมสวนกลับไวทำให้สเปคของนักเตะในตำแหน่งที่คาริกต้องการเนี่ยนะครับต้องเป็นนักเตะที่มีสปีดสูง สามารถพาบอลขึ้นหน้าแล้วก็ช่วยกันเล่นเกมรับได้ดี และที่สำคัญครับทักษะการเล่นเกมรุกก็ยังคงขาดไม่ได้เช่นเดียวกันซึ่งนักเตะที่มีอยู่ในทีมเนี่ยนะครับก็จะมีอามัดเดียโลแล้วก็พริกดอกูที่สามารถทำได้ครับแต่เมื่อดอกูได้รับอาการบาดเจ็บในเกมที่พบอาร์เซนอลนะครับทำให้คาริกเนี่ยต้องพยายามปรับแผนการเล่นใหม่ เพื่อจะหารูปแบบในเกมที่จะเปิดบ้านพบกับฟูลแลมโดยในเกมนี้ครับคาริกได้จัดตัวเหมือนกับ สอง นัดที่ผ่านมาเกือบทั้งหมด มีเพียงเปลี่ยนผู้เล่นในตำแหน่งปีกซ้ายไปใช้มาร์ติสคุนญ่าเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับและอย่างที่เราทราบกันดีครับคุนญ่าเนี่ยไม่ใช่นักเตะที่มีสปีดสูงแบบดอกูทำให้การเล่นเกมสวนกลับของแมนยูก็ดูน่าจะตื้นลงไปบ้างคาริกเองก็รู้ถึงสถานการณ์แบบนั้นเป็นอย่างดีครับเขาเลยเลือกที่จะเปลี่ยนสไตล์การเล่นจากการสวนกลับไวเป็นการให้อิสระผู้เล่นในเกมรุกแทนครับโดยแท็กติกภายในเกมนี้ครับเกมรับยังคงยืนตำแหน่งเป็นรูปแบบ สี่ สี่ สอง และให้ความสำคัญกับการยืนตำแหน่งมากๆมีการคอยดักบอลแล้วก็ pressing อย่างเป็นระบบเหมือนเดิมนะครับแต่เมื่อทีมปรับเข้าสู่ในระบบเกมรุกครับทีมจะไม่ได้ใช้แผนการเล่น สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง แบบที่ใช้ในเกมกับซิตี้และปืนใหญ่อีกต่อไปแต่หันมาใช้แผนการเล่น สาม สี่ สาม แทนนะครับโดยจะขยับลุคชอที่เล่นแบ็กฝั่งซ้ายเนี่ยให้เติมขึ้นมาสูงเป็นวิงแบ็กมากขึ้นครับในขณะเดียวกันทางฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นอามัดเดียโลรับหน้าที่ตรงนั้นไปประเด็นต่อมาครับก็คือการหุบเอาเดียโกดาโลครับที่เล่นแบ็คให้มายืนตรงกลางมากขึ้น shape การยืนและการขึ้นเกมก็จะมีรูปร่างคล้ายกับการยืนตำแหน่งของยุคของรูเบนอโมริมที่ยืนระบบหลังสามนะครับแต่แผนการเล่นนี้ครับมันจะแตกต่างกันตรงที่กองกลางสองคนทั้งคาเซมิโร่และคอบบี้ไมนูนั้นจะมีหน้าที่เป็นของตัวเองไม่ได้ทำทุกอย่างเหมือนกับยุคของรูเบนอโมริมอีกแล้วนะครับที่ก่อนหน้านี้เนี่ยในยุคนั้นก็ทั้งสองคนอาจจะต้องเติมเกมรุกแล้วก็เล่นเกมรับไปพร้อมๆกันด้วยแต่แผนของคาริกเนี่ยจะเป็นการแบ่งหน้าที่รับผิดชอบในโซนของตัวเองมากกว่าครับโดยคาเซมิโร่จะมีหน้าที่ในการยืนเป็นกองกลางตัวต่ำคอยหาจังหวะการสร้างสรรค์เกมจากแนวหลังด้วยการจ่ายบอลทะลุช่องให้กับตัวรุกด้านหน้าส่วนคอบบี้แมนูครับจะเป็นคนที่รับบทบาทในการลำเลียงบอลจากหลังไปหน้าก็จะจ่ายบอลออกข้างให้ปีกซ้ายหรือว่าขวา หรือไม่ก็ให้บรูโน่ขึ้นไปทำเกมต่อไปในส่วนพื้นที่ของนักเตะเกมรุกทั้งสามคนนะครับทั้งบรูโน่เอมบูโมและคุนยาจะรับบทบาทเป็นผู้เล่นแนวรุกอิสระครับไม่มีตำแหน่งในการยืนตายตัววิ่งสลับผลัดกันช่วยในการหาพื้นที่บริเวณ half space และบริเวณกรอบเขตโทษ สร้างโจทย์ในการประกบตัวให้กับผู้เล่นฝั่งตรงข้ามว่าเอ๊ะงงเลยครับทีนี้ฉันจะประกบใครดี โดยเฉพาะในระหว่างบรูโน่และคุนยาครับที่จะวิ่งสลับตำแหน่งกันทั้งซ้ายและขวา รวมถึงหน้าและหลังกันตลอดทั้งเกม ซึ่งเราสามารถเห็นการวิ่งแบบนี้ได้แบบชัดเจนที่สุดในจังหวะฟาวล์ก่อนที่ทีมจะทำประตูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ นะครับ ตอนนั้นคุนญ่าวิ่งสลับมาทางฝั่งขวา พาบอลขึ้นหน้ามาสุดเส้นก่อนจะใช้ความสามารถเฉพาะตัว พยายามเลี้ยงจี้เพื่อหาจังหวะตบเข้าในให้กับเพื่อนที่รออยู่ในกรอบเขตโทษ ซึ่งก่อนจะถึงจุดนั้นครับ คุนญ่าโดนทำฟาวล์จากการดึงเสื้อนอกกรอบเขตโทษไปซะก่อนทำให้ทีมเนี่ยได้ลูกฟรีคิกก่อนที่บรูโน่จะโยนเข้าข้างในให้คาเซมิโร่โหม่งทำประตูไปอย่างสวยสดงดงาม มันก็กลายเป็นว่าจากแผนการเล่นนัดนี้ครับเป็นสิ่งที่ชี้ให้เห็นว่าคาริกนั้นสามารถปรับเปลี่ยนแผนการเล่นได้ในสภาพทีมที่มีทรัพยากรอย่างจำกัด จากการขาดหายไปของแบ็กสายสปีดสู่การฉีกไปเล่นแบบ free roam ที่มีผู้เล่นเบอร์ สิบ ทั้ง สาม คน ซึ่งก็ดูแล้วได้ผลนะครับและนอกจากการเล่นแบบที่ใช้ผู้เล่น free roam ทั้ง สาม คนแล้วเนี่ยในเกมนี้สิ่งที่ยังต้องชมคาริกคือการหาสมการกองกลางทั้งสองคนที่ลงตัวจนเจอครับโดยเราจะอธิบายเรื่องนี้ในหัวข้อที่สองครับกับหัวข้อคาเซมิโร่และแมนูคู่หูที่ลงตัวครับจากที่เราอธิบายเรื่องของการทำเกมรุกไปนะครับเราจะขาดเรื่องของการให้เครดิตสองห้องเครื่องยูไนเต็ดในเกมนี้ไม่ได้เด็ดขาดครับการที่คาริกตัดสินใจเลือกใช้สองคนนี้เป็น double pivot ประจำทีมมันพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่ายูไนเต็ดนั้นสามารถพึ่งพาซึ่งกันและกันได้จริง อย่างแรกครับเราขอพูดถึงคอบบี้แมนูกันก่อนกองกลางดาวรุ่งชาวอังกฤษรายนี้เนี่ยเหมือนกับถูกคาริกชุบชีวิตขึ้นมาใหม่เลยนะครับหลังจากที่ต้องทนฝันร้ายและก็แทบไม่ได้โอกาสลงสนามเลยในยุคของรูเบนอโมริมเนื่องจากว่าอโมริมนั้นมองว่าตำแหน่งกองกลางภายใต้ปรัชญาของเขาเนี่ยต้องเป็นบรูโน่กับคาเซมิโร่เท่านั้นแต่ว่าคอบบี้เมนูอยากได้โอกาสลงเล่น วิธีเดียวที่เจ้าตัวทำได้คือต้องเบียดบรูโน่ให้ได้ครับและด้วยเหตุผลนี้เองครับทำให้เมนูนั้นแทบไม่มีโอกาสลงสนามเลย จนสื่อหลายสื่อก็เริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องของอนาคตของดาวรุ่งคนนี้แล้ว แต่เมื่ออโมริมถูกปลดครับจากฝันร้ายก็กลายเป็นฝันดีอีกครั้งสโมสรแต่งตั้งไมเคิลคาริกเข้ามา และคาริกก็มอบโอกาสให้คอบบี้ด้วยการเล่นในตำแหน่ง box to box โดยให้ยืนตำแหน่งคู่กับคาเซมิโร่ครับส่วนหน้าที่ของคอบบี้เมนูคือคนที่คอยแกะ pressing ของผู้เล่นฝั่งตรงข้าม และคอยเชื่อมเกมจากแดนหลังสู่แดนหน้า ด้วยการรับบอลจากกลางรับอย่างคาเซมิโร่หรือว่าจากกองหลังทั้งสองคนมันจะเป็นแฮร์รี่แม็กควายหรือว่าริซันโดมาร์ติเนสเพื่อจะจ่ายต่อกับบรูโน่เฟอร์นันด์สผ่านการใช้ทักษะการเลี้ยงบอลหรือว่าทำชิ่งกับผู้เล่นในสนามครับซึ่งในตำแหน่งการเล่นแบบนี้ครับทำให้เจ้าหนูคอบบี้เมนูนั้นกลับมาเกิดใหม่อีกครั้งในแผนคาริกเพราะเขาเนี่ยดูจะเหมาะมากๆกับวิธีการตรงนี้ครับสถิติในเกมที่ผ่านมาชี้ว่าคอบบี้มีส่วนร่วมกับเกมแทบจะทั้งสนามทั้งเกมรับและเกมรุกนะครับจ่ายบอลสั้นสำเร็จ สี่สิบสองจาก สี่สิบแปด ครั้ง คิดเป็น แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ จ่ายบอลยาวสำเร็จ ห้าจาก เจ็ด ครั้ง คิดเป็น เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ชนะการดวลบนพื้น หกจาก เจ็ด ครั้ง บล็อกลูกยิง สอง ครั้ง และสร้างโอกาสทองให้กับทีม หนึ่ง ครั้ง นี่คือฟอร์มการเล่นของคอบบี้เมนูครับส่วนคาเซมิโร่ เอ็ม วี พี ของเกมนี้ นี่คือสิ่งที่พิสูจน์ว่าชายคนนี้นั้นสำคัญกับยูไนเต็ดมากแค่ไหน ทั้งคลาสบอลในสนาม การจ่ายบอลและการยืนตำแหน่ง รวมถึงสภาวะความเป็นผู้นำในสนาม มันก็ยังคงเป็นเครื่องหมายคำถามนะครับว่าเอ๊ะเล่นได้ดีขนาดนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเขาอำลาทีมไปใครจะเข้ามาทดแทนคาเซมิโร่ได้ ในเกมที่เจอฟูลแลมนะครับหน้าที่หลักของคาเซมิโร่คือการยืนเป็นกลางรับตัวต่ำที่จะมีหน้าที่ปัดกวาดเกมรุกฝั่งตรงข้ามก่อนจะถึงสองเซนเตอร์เพื่อจะคอยตัดบอลและหาจังหวะแทงขึ้นหน้ากับผู้เล่นในเกมรุกต่อไปสถิติของเขาเนี่ยนะครับเกมนี้ลงสนาม เจ็ดสิบห้า นาทีจ่ายบอลสำเร็จ สามสิบเอ็ด จาก สามสิบเก้า ครั้งคิดเป็น เจ็ดสิบ เก้าเปอร์เซ็นต์ สัมผัสบอลสูงถึง ห้าสิบสอง ครั้ง ชนะการโดนบนพื้น ห้าจาก เจ็ด ครั้ง และชนะการโดนกลางอากาศแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ สร้างสรรค์โอกาสทอง หนึ่ง ครั้งและทำได้ หนึ่ง ประตูกับ หนึ่ง แอสซิสต์คว้ารางวัล เอ็ม วี พี ของเกมนี้ไปเรียบร้อยครับ ด้วยผลงานที่ผ่านมาแล้วทั้ง สาม นัดภายใต้การคุมทีมของคาริกนั้นยิ่งทำให้เห็นว่ายูไนเต็ดสามารถเลือกใช้คอบบี้เมนูและคาเซมิโร่เป็น double pivot ได้ พร้อมพาทีมผีแดงมี win rate แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และนอกจากคู่หูกองกลางทั้งสองคนที่ต้องรับคำชมแล้วเนี่ยยังมีคนที่ต้องได้รับเครดิตในประเด็นที่ สาม ของเราครับเชสโก้ผู้ซันโวประตูชัยชื่อของเบนจามินเซสโก้กลายเป็นคำถามตัวโตๆทันทีนะครับหลังจากชื่อของกองหน้าชาวสโลเวเนียรายนี้ถูกคาริกจับนั่งสำรองมาถึง สาม นัดติดทั้งที่เจ้าตัวเนี่ยคือคนที่สามารถยิงประตูได้ สาม ประตูจาก สอง นัดในยุคของดาร์เรนเฟรชเชอร์โดยผลที่เหล่ากูรูและก็สื่อต่างประเทศตั้งสมมติฐานกับการจับเชสโก้มาเป็นผู้เล่นตัวสำรองคาริกนั้นมันมาจากระบบการเล่นของทีมที่เน้นการสวนกลับด้วยความรวดเร็วครับซึ่งเชสโก้ที่เป็นกองหน้าในสายพักบอลเนี่ยดูจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่กับแผนการเล่นแบบนี้ทำให้เชสโก้จากสำคัญของเฟรชเชอร์กลายเป็นสำรองคาริกในทันทีและกลายเป็นว่าแฟนบอลตอนนี้ก็เริ่มมีคำถามตามมาว่าคาริกเนี่ยจะใช้เชสโก้ตอนไหนและใช้อย่างไร ซึ่งคำตอบทั้งหมดก็อยู่ในเกมที่ผีแดงชนะฟูลแลม สามสอง นี่แหละครับ รูปเกมช่วงท้ายเกมครับระหว่างยูไนเต็ดกับฟูลแลมเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างจะอึดอัดเนื่องจากว่ามาโกซิวาเฮดโค้ชของฟูลแลมเนี่ยเริ่มมีการแก้เกมช่วงท้าย หลังจากสังเกตว่ายูไนเต็ดช่วงหลังเนี่ยเน้นในการขึ้นเกมจากเมนูเป็นหลักก่อนที่จะจ่ายขึ้นด้านหน้ากับผู้เล่นในแนวรุกฟูลแลมก็เลยเปลี่ยนผู้เล่นเกมรุกออกในนาทีที่ เจ็ดสิบเอ็ด ครับก่อนจะส่งผู้เล่นกองกลางลงมาแพ็กเกมเพิ่มอีกหนึ่งคนทำให้เมนูนั้นเล่นได้ยากขึ้นลดความอันตรายจากการต่อบอลพร้อมกับสั่งให้ลูกทีมนั้นเล่นเกมแบบ low block เพื่อป้องกันการจ่ายบอลเข้ามาในพื้นที่สุดท้ายทำให้เกมของยูไนเต็ดช่วงท้ายเนี่ยนะครับขึ้นเกมลำบากจากที่เป็นฝ่ายที่มีโอกาสครองบอลได้บ้างก็กลับกลายเป็นฝ่ายที่ต้องไล่บอลเพียงอย่างเดียวคาริกก็เลยเริ่มคิดที่จะปรับแท็กติกเพื่อแก้เกมครับเขาตัดสินใจส่งเชสโก้ลงมาในนาทีที่ เจ็ดสิบสี่ แทนที่ของมาเดสคุนยาโดยขยับเอาเอมโมนั้นมาเล่นทางริมเส้นฝั่งซ้ายแทนครับแล้วก็สั่งให้ทีมเนี่ยหันไปเล่นเป็นการเปิดบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายให้มากยิ่งขึ้นซึ่งลูกทีมของคาริกก็ได้ปรับสไตล์การเล่นเพื่อแก้แผนของมาโกซิวาและปรากฏว่ามันก็ได้ผลพอสมควรนะครับทีมเริ่มมีจังหวะการเข้าทำที่เริ่มเข้าร่องเข้ารอยมากขึ้นจากที่เพิ่งแต่การต่อบอลบนพื้นก็หันมาเปิดบอลจากพื้นที่สุดท้ายเข้าข้างในแทนซึ่งการเล่นแบบนี้ทำให้ยูไนเต็ดนั้นสามารถสร้างโอกาสการทำประตูเพิ่มขึ้นได้บ้างจากการโหม่งของเชสโก้ก่อนที่สุดท้ายทีมจะมาได้ประตูชัยจากการยิงนาทีที่ เก้าสิบบวกสี่ หลังจากที่บรูโน่ขึ้นเกมมาทางฝั่งขวาจ่ายตัดเข้าในเชสโก้ทำประตูชัยคว้าสามแต้มในที่สุดครับสถิติของเชสโก้ในเกมนี้คือลงสนาม สิบหก นาทียิงไปทั้งหมด สาม ครั้งเข้ากรอบ หนึ่ง และเป็น หนึ่ง ประตู สุดท้ายนี้เชสโก้คาริกอาจจะไม่ใช่ตัวหลักของแผนการนำทีมนะครับแต่ผมดูแล้วเขาน่าจะเป็นอาวุธลับที่จะถูกจับให้ลงสนามก็ต่อเมื่อทีมต้องการเปลี่ยนรูปแบบการทำประตูและเมื่อเราเล่าถึงเรื่องดีๆที่คาริกทำให้ยูไนเต็ดคว้าชัยมาสามนัดติดแล้วเนี่ยก็มีสิ่งหนึ่งที่จำเป็นต้องติจากระบบการเล่นของเขาเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราจะพูดถึงมันในประเด็นที่สี่ครับสิ่งที่คาริกต้องปรับครับถ้าว่าไม่อยากจะหลุดจากตำแหน่ง top four ไปในเกมที่แฟนผีดีใจเพราะได้สามแต้มเพราะกับแผนการเล่นที่ดูแล้วไร้เทียมทานทั้งเกมรับที่ดูจะเป็นระบบมากขึ้นและเกมรุกที่มีความคิดสร้างสรรค์แต่ว่ามันก็ซ่อนจุดอ่อนเล็กๆเอาไว้ประมาณสองเรื่องนะครับในแผนการเล่นของยูไนเต็ดกับเกมที่เจอกับฟูลแลมเมื่อคืนที่ผ่านมาเนาะอย่างแรกนะครับการขึ้นเกมที่มันค่อนข้างที่จะ overload อยู่ฝั่งเดียวหนักอยู่ฝั่งเดียวเกมล่าสุดครับจากการเก็บสถิติของ WhoScored บอกว่ายูไนเต็ดเนี่ยขึ้นเกมในทางฝั่งขวาสูงถึง สี่สิบ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนตรงกลางและฝั่งซ้ายเนี่ยยูไนเต็ดใช้ขึ้นเกมเพียง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น โดยถ้าฝ่ายตรงข้ามจับทางได้และเลือกใช้ผู้เล่นมาเน้นการประกบอามัดเดียโลให้เล่นยากขึ้น ความอันตรายจากการขึ้นเกมยูไนเต็ดก็จะลดลงทันทีครับ อย่างที่สองครับสมาธิในเกมรับที่แก้กี่ทีก็ยังแก้ไม่หายเราเห็นได้ชัดนะครับในตอนที่ทีมไม่มีคาเซมิโร่ในสนามตลอด เจ็ดสิบห้า นาทีตอนที่มีคาเซมิโร่เนี่ยเกมรับในด้านหลังต้องใช้คำว่ามีคนเป็นผู้นำครับเหมือนกับว่าคาเซมิโร่นั้นพยายามที่จะออกคำสั่ง และทีมก็ดูเหมือนว่าเล่นเกมรับกันเป็นระเบียบมากขึ้น การยิงตำแหน่งการอ่านเกมการเข้าบอลต่างๆ มันเหมือนกับจังหวะที่มีคนคอยเตือนให้เล่นแบบถูกที่ถูกเวลา มันจะเป็นไมนูหรือว่ากองหลังทั้งสองคนนะครับแต่เมื่อคาริกตัดสินใจถอดออกคาเซมิโร่ออกส่งมาเนลอูกาเต้ลงมาแทน แผงเกมรับที่เคยเป็นระบบมันก็อ่อนยวบลงไปอย่างเห็นได้ชัดครับโดยเฉพาะประตูที่เสียทั้งสองลูกเนี่ยประตูแรกที่เสียก็มาจากการเปิดช่องว่างจากการ transition เกมที่เปิดช่องว่างจากการจ่ายบอลผิดพลาดและกองกลางฟูลแลมตัดบอลได้ก่อนแทงทะลุช่องให้ราอูล กิเมเนสหลุดเข้าไปในเขตโทษจนแม็กควายต้องตัดสินใจเล่นเสี่ยงเสียบสกัดในที่สุดท้ายและกลายเป็นว่าทีมเสียจุดโทษโดนตีไข่แตก สองหนึ่ง หลังจากนั้นนะครับในที่ เก้าสิบบวกหนึ่ง เควินก็เล่นชิ่งกับผู้เล่นด้านริมเส้นก่อนจะถูกตัดเข้าในแล้วก็ส่องไกลเป็นประตูกลายเป็นประตูตีเสมอ สองสอง ซึ่งในเพลย์นี้ต้องยอมรับว่าเป็นประตูที่ทำได้สวยเกินบรรยายนะครับแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นการผิดพลาดของผู้เล่นแนวรับยูไนเต็ดเช่นกันเนื่องจากว่าตอนนั้นเนี่ยทีมมีผู้เล่นยืนปิดพื้นที่ถึงสามคนแต่ว่าไม่มีใครเข้าไปปิดช่องจ่ายปิดช่องยิงได้เลยจนกลายเป็นการเมินเฉยต่อการเข้าบอลแล้วก็พาให้ทีมต้องเสียประตูซึ่งถ้ายูไนเต็ดไม่ได้ประตูชัยจากเชสโก้ในช่วงนาทีบาปการกลับมาตีเสมอฟูลแลมคงจะเป็นเรื่องที่เหล่ากูรูออกมาถกให้เห็นถึงแผลเกมรับที่ขาดความรับผิดชอบและสมาธิภายในสนามครับซึ่งถ้ายูไนเต็ดสามารถกลบจุดอ่อนทั้งสองเรื่องนี้ได้การประคองให้ทีมอยู่ในท็อปโฟร์และลุ้นขึ้นอันดับไปติดท็อปทรีเนี่ยคงไม่ใช่เรื่องยากหากพวกเขาสามารถทำได้ในเกมพรีเมียร์ลีกที่เหลืออยู่ครับกล่าวโดยสรุปครับยูไนเต็ดกับแผนการเล่นใหม่ที่ไร้แพทริกดอร์กูยังคงอาจต้องใช้เวลาในการปรับตัวจูนกันให้ติดมากขึ้นรวมไปถึงเกมรับที่ถ้าขาดคาเซมิโร่ทีมก็จะตกอยู่ในที่นั่งลำบากและถึงว่าฟอร์มตอนนี้จะดูดีมากๆแต่ถ้าพลาดสะดุดให้กับทีมเล็กนี่แหละครับโอกาสในการจะตกท็อปโฟร์ก็คงจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ครับปัจจุบันคาริกยังคงสถิติไม่แพ้ใครนะครับนับตั้งแต่คุมยูไนเต็ดมาแล้วหกนัดตั้งแต่คุมทีมรักษาการต่อจากโอเลกุนนาร์โซชาตั้งแต่นู่นเลยครับรอบนู้นเลยส่วนโปรแกรมนัดถัดไปครับผีแดงต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ในวันเสาร์ที่เจ็ดกุมภาพันธ์เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับและเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรยูไนเต็ดของคาริกจะพลิกขึ้นท็อปทรีได้หรือไม่ถ้าคาเซมิโร่ย้ายออกไปควรเป็นใครจะเข้ามาทดแทนและอะไรคือจุดอ่อนที่สุดที่คุณมองเห็นในทีมยูไนเต็ดวันนี้และอะไรคือจุดแข็งที่คุณแฮปปี้กับมันมากๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นภายใต้ยุคสมัยใหม่ของไมเคิลคาริกคอมเมนต์บอกเกมเองกันหน่อยนะครับแต่ก่อนจะจากไปครับมีสิ่งหนึ่งที่อยากฝากเอาไว้ครับข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag มีสี่รสชาติมะเขือเทศกุ้งสาหร่ายและรสใหม่ล่าสุดข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag หัวหอม sour cream เคี้ยวเพลินเคี้ยวมันรสชาติถูกปากคำเดียวไม่มีพอหาซื้อได้แล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาช็อปออนไลน์ทาง Shopee ราคาเดิม ยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับวันนี้เกมเองลาไปก่อนอย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เกมเองด้วยสวัสดีครับ
We are one. We are one.